ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสียศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไผปูคว่ำหูตื่นเงินเบี้ยบอกแก่นทง เจือเอาจำเอาได้ลูกหลานเด้อเป็นคนหัวผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนหัวผู้ดีของครูบาอาจารย์เด้อประพฤติดีปฏิบัติดีสร้างบุญกุศลสร้างคุณงามความดีไปแต่บ่มีหยังที่มันสิดีทอความดีดอกทำดีไว้ความดีมันจะติดตามจะตนจะโตของเฮาตลอดกาลตลอดเวลา มันมีนิทานก้อมเรื่องหนึ่ง ก้อมอีหลีได้สั้นอีหลีนิทานเรื่องนี้ มันมีเรื่องที่เขาเล่าไว้ มีโจรผู้หนึ่ง โจรเนี่ยก็คือสิบ่แม่นคนดีแหละเนาะญาติโยมก็ยังว่าโจรเนาะโจรขโมยนี่ล่ะ โจรขโมยเว้าพื้นเรื่องโจรเรื่องขโมยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันสิเริ่มขึ้นป้อพอดีนี่ระมัดระวังแต่เเนี่ยพวกไหนที่มีมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์เนี่ยล่ะโอ้ยบ่ว่าอีหยังดอก ญาติโยมบ่น่าเชื่อได้โจรซุมื้อเนี่ยจังแม่นมันเก่งเก่งแต่แท้เด้โอ้ยเนี่ยจอดรถไว้หน้าบ้านหน้าเฮือนก็ยังหายเนี่ยระมัดระวังเนี่ยได้ระมัดระวังเด้ออย่าประมาทเด้อไอ้ประเภทขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไอ้ลืม ถอดกุญแจไปนำหนึ่งบ่ว่ารถยนต์รถอีหยังเนี่ยต้องระมัดระวังโจรขโมยหลายเนี่ยอันนี้เรื่องเกิด ขึ้นกับโยมอยู่หน้าวัดโอ้ยจอดรถไว้อยู่หน้าเฮือนญาติโยม เจ้าของก็อยู่ในบ้านเนาะไผสิไปคิดว่าโอ้ยมีโจรมีขโมยและที่สำคัญว่าซั่น ที่สำคัญเขาไปเปิดเบิ่งในกล้องวงจรปิดเอาผ้าปิดหน้าไว้ว่าซั่น เป็นแม่ยิ่งซ้ำว่าซั่นป้าตัวโจรขโมยตัวเมื่อเนี่ยบ่ได้ว่าแต่เป็นผู้ชายเด้อว่าซั่นเป็นแม่ยิ่งซ้ำว่าซั่นโอ้ยเนาะนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องของโจรเรื่องของขโมย เรื่องนี่ล่ะทรัพย์สินเงินทองระมัดระวังตัวเมื่อนี่เศรษฐกิจมันเป็นจังซี่เนี่ยพวกนี้หาเงินไปหยังก็บ่ฮู้ละ ระมัดระวังเอากันแล้วกัน พวกทรัพย์สินเงินทองเด้อโยมลุปุตัวก้อน สิ่งของทั้งหลายทั้งปวง เฮือนซ่านบ้านซองคือกันต้องระมัดระวังละนอกจากนั้นแนวหนึ่งที่ท่านเจ้าคุณห่วงใยก็คือฟืนไฟนี่ละระมัดระวังแน่ฟืนไฟเด้อฟืนไฟระมัดระวัง การดังไฟการผิงไฟจุดธูปจุดเทียน พวกเขาเนี่ยมักสิพากันนี่แหละช่วงปีใหม่เนี่ยเทศกาล ได้ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยต้องระมัดระวังให้ได้เด้อญาติโยมยิ่งลมมันแห้งๆจังซี่ล่ะควันปืนควันไฟเศษไฟนี่เศษน้อยเดียวตอนนั้นได้เศษไฟเศษไฟเศษหนี้เศษศัตรูเศษกรรมเนี่ยเพิ่นว่าอย่าให้มันมีเพิ่นว่าจังซั่นเนาะโดยเฉพาะเศษไฟเนี่ยนี่ก็ระมัดระวังคือกันไฟไหม้บ้านไหม้เฮือนเนี่ยไม่ขีดก้านเดียวมันก็ไหม้ได้เด้แต่อย่าประมาทนี่ก็ด้วยความห่วงใยเพราะว่าลมมันเอาเนี่ยเว้าถึงเรื่องโจรเนาะว่างั้นเนาะมันมีโจรขโมยผู้หนึ่ง เข้าไปในบ้านของเศรษฐีผู้หนึ่งล่ะ โจรเข้าไปบ้านมันก็คือสิบ่เรียนเจ้าอื่นนี่หรอไปลัก เพื่อโจรกรรมสิ่งของในบ้าน ในที่สุดไอ้เจ้าโจรหมอนั่นเนาะ ก็เอาไปขโมยได้ผ้าแพร่ ผ้าไหมนี่ล่ะมีค่าหลายชิ้นหนึ่ง และก็ยังได้ผ้าห่มขนสัตว์ที่เก่าและก็ขาดพร้อมด้วยเสื้อผ้าเก่าๆอีกจุดหนึ่ง เมื่อลักเมื่อขโมยได้แล้ว ก็เอาผ้าแพร่ผืนที่มีค่าหลายนั่นล่ะ ห่อผ้าห่มและก็เสื้อผ้าขาด ร่วมเป็นหอบใหญ่และก็แบกออกมา ต่อมาบัดนี้คนจำนวนหลวงหลายพ่อได้ฮู้จักเรื่องนี้เขาก็นำเอาเรื่องนี้ไปเล่าเป็นเรื่อง แสนที่สิตลกขบขันว่าโจรขโมยผู้นั้น มันเอาผ้าแพร่ผ้าไหมที่มีค่าแพง เอาไปห่อผ้าขาดผ้าขี้ริ้ว ซึ่งเป็นผ้าห่มผ้าขนสัตว์ว่า พ่อเว้ากันกับพากันหัวขวัญตลกขบขันว่าโอ้ยโจรขโมยหมอนี่เนาะมันบ่ฮู้จักของอันไหนว่าเป็นของดีของบ่ดีเนาะว่าซั่นนี่นิทานมันก็จบลงตามนี้ ญาติโยมนิทานเรื่องนี้มันสอน อีหยังนี่ล่ะสอนก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ละ บุคคลเนี่ยที่เกิดศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ได้ปฏิบัติล่ะก็บ่ควรไปหลงประโยชน์ในทางโลกถึงกับเฮ็ดให้เป็นผู้ทุศีลเพื่อประโยชน์อันนั้นอันสิกลายเป็นเรื่องได้บ่ท้อเสียซึ่งสามารถเฮ็ดบุคคลอื่นให้หัวขวัญซื่อๆนี่ล่ะทางเตือโอ้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันดีแต่ว่าพอเป็นประพฤติไปปฏิบัติไปเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปทำมาหากินเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปใส่ในสิ่งที่มันบ่เป็นคุณเป็นประโยชน์จังซั่นมันก็เฮ็ดให้ผู้อื่นหัวขวัญได้เนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เป็นนิทานก็ระมัดระวังกันจะแล้วกันเนาะ